นี่ก็ละกอไก่
เขียนหนังสือละ
ขอไข่ นี่ก็ละนี่
นั่น เดี๋ยวหัวจะชนนะ หัวจะชนนะ เดี๋ยวหัวจะชนนะ
บิชิ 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 บิชิ
นี่เปิดหน้าต่างนะ
เอาเปิดเลย
โอ้ ไม่เปิด ไม่เปิดหน้าต่าง หนาว
บิชิ บิชิ
อากาศหนาว หนาวไม่เอา
บิชิ บิชิ บิชิก็เจอ เจอท่านนะ บิชิกัน บิชิยังไง
อย่าล้ม
บิชิ
นั่น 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 มันล้ม เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้มนะ
เออ เดี๋ยวมันไปแล้ว หนาว หนาว โอ้ย หนาว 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 น้ำมันด้วยนะ โอเค เดี๋ยว
น้องดาจะนอนแล้ว น้องดาจะนอนแล้ว
จะนอนแล้ว
นอนแล้ว ทำอะไรครับ เปิดหน้าต่างแล้วครับ น้องดานอนแล้ว น้องดานอนแล้ว เอา นอน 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 นอนแล้ว
มันจะนอนตาชาได้เหรอ
นั่น นั่น นอนแล้ว แกล้งนอน มันแกล้งนอน มันแกล้งนอนเนอะ เฮ้ย เนี่ย มันแกล้งนะ มันแกล้งนอน มันแกล้งนอนแล้วเนี่ย
นอนแล้ว นอนแล้ว นอนแล้ว
มันแกล้งนอนแต่ละ แกล้งนอนไปแล้วนะ เอามาเขียนหนังสือ เขียนหนังสือลูก เขียนหนังสือ เอาเขียนหนังสือนี่นะ เขียนหนังสือนี่นะ นี่ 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 เขียนหนังสือนี่ เขียนหนังสือไหน ไหนครับ ไหนครับ เอา โอ้ย เอากระเป๋าของพี่อีก เออ นอน นอน ไม่ให้นะ ไปเนอะลูก เอาเนี่ย ขอนอน ไม่เอา ไม่เอา มาเขียนหนังสือดีกว่านี่ มาเขียนหนังสือนี่ นี่ เอาเขียนหนังสือดีกว่าเนาะนี่ เนี่ย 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 เอาเขียนเลยลูก เขียน เขียน เอานี่ เอาเขียนครับ ตัวไหน นี่ไง นี่ไง นี่ นี่ เอาเขียนแล้วครับ น้องดามาช่วยเขียนให้หน่อย น้องดาอยู่ไหน อุ้ยจ้ะ น้องดาหลับแล้วเหรอ จะล้มมันนะ เอาเขียนหนังสือ เขียนหนังสือ ตุ๊ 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 เออ เอาเก่ง เก่ง เอาเขียนหนังสือครับลูก เขียนหนังสือ เอา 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 นี่ เขียนละ เขียนละ ครับ เขียนหนังสือได้แล้วหนู ไปแล้ว ไปหาแม่มันนะ ไป ตามแม่กัน โอ้ย เดี๋ยวล้ม
เดี๋ยว